เปรียบเทียบนะระหว่างกระทะเหล็กนะครับกับกระทะอลูมิเนียมนะครับ ตัวไหนนะครับวิ่งแล้วประหยัดน้ำมันมากกว่ากันนะครับ เพราะว่าหลังๆมานะครับ กระทะอลูมิเนียมเนี่ยเริ่มได้รับความนิยมในตลาดบ้านเรานะครับ เริ่มได้รับความนิยมในกลุ่มของคนใช้รถมากขึ้นนะครับ เพราะว่าน้ำหนักที่เบานะครับ บางคนก็บอกว่าใส่กระทะอลูมิเนียมแล้วเนี่ยรถมันวิ่งนะครับเรทน้ำมันดีขึ้นนะครับ บางคนก็บอกว่าน้ำหนักเบาขึ้นนะครับทำให้บรรทุกสินค้าได้เยอะขึ้นนะครับ คือเรื่องของน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็บรรทุกสินค้าได้มากขึ้นเนี่ย อันนี้เนี่ยคือมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าที่อยากจะสอบถามก็คือถ้าเปลี่ยนจากกระทะเหล็กเป็นกระทะอลูมิเนียมเนี่ยเรทน้ำมันมันดีขึ้นไหมนะครับ อันนี้ถ้าใครใช้อยู่นะครับรบกวนคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับ เพื่อที่จะเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนจากกระทะเหล็กเป็นกระทะอลูมิเนียมนะครับ ชั่วโมงนี้เนาะมีอะไรดีๆ ก็ต้องมานะครับ ต้องมาบอกกันต้องมาแนะนำกันนะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยละกันนะครับ ขอบคุณครับ